จานได้จ้า
นี่ค่ะ ขายจานเท่าไหร่นี่เขา
สองร้อยสองร้อย
จานนี้ละ
เออ
นี่เขาทูร้อยคุ้ม สองร้อย
อะ
เอา สองร้อย
ตึ๊ดตึ๊ด ข้าวบ่จ้า
อ้าวแม่ค้า
จานละร้อยค่ะ
จานขายเท่าไหร่เกาะ
จานละร้อย
จานละร้อย
แมน
เอาสองจานนี่ละ
สองจานเลยติ
อุ้ยหามาโดนแล้ว จานละร้อย เอาสองจานนี่ละ อื
เดี๋ยวเด้อ
ม เอา ใจจานแล้ว
เอา เออ แมนแมนแมนเออเดี๋ยวเขาจะเอาเขาไปฝากนะ เออนี่แหละกำลังสิย่างไปหานี่ ฝากเดี๋ยวเขาจะเอาเขาไปฝากมาน้ำแล้ว เออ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 ได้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 เออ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ้าวพ่อใหญ่
น้องใหม่ขายจังไรนี่
นอนละยี่สิบบาทยี่สิบยี่สิบเออ
ยี่สิบบาท โอ้ยสิบบาทไม่ได้ตีน้องนี่
สิบบาทจังไหนเดี๋ยวนี้อย่ามาหาต่อกันเถอะ
เอาหนาน้องใหม่แม่เจ้ายังขายแพงกว่านั้นสิบบาทซะนี่อุ้ยกันเองไหม สิบบาท
เอาก็ได้ก็ได้สิบบาท เฮ้ยคนอย่ามามาต่อเถอะบุ
อุ้ยหนึ่งสองสามสี่สิบ
มา
เอา
เอา
โอ้
สิบบาท
ทำไมสเกียงยี่บาทเนี่ย
แกงใส่น้ำอย่านั่งหลายๆ
โอ้ย
ใส่กระเบือน้ำหลายๆไป ไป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 
สิบบาทยังวะ ไม่ค่าไม่ค่า น้องใหม่เฮียน่ะ
เนาะ เอา
ไปไหนน้องใหม่นี่
มาตีร้อยหนึ่ง
เอ้ยเมาเลยเอาร้อยหนึ่ง
มาเลยติ เออ
ร้อยร้อยหนึ่ง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อข้ารับ ยี่สิบบาทยี่สิบบาท ปั๊บปั๊บปั๊บ
อืม
อีกขายยังไง
ตามไป
ต่อไปโอนหนึ่ง
ตามไป
เอ้า บ่บ่แม่นอันนี้สิ
พอ
มาอันนี้ก็ได้
อันนี้ก็พอแมนเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว นี่ถ้าตามไป
นี่บ่
นี่ละ
เอออันเนี้ย
อ่า
ยี่สิบบาทโอ้ย กวยผู้ใดวะ อุ้ย
มาท่ามาท่า ขายยังไงพวกนี้
ตามไปได้จ้า
ตามไปสิ เอา ตามไปสิ
อืม
ไอ้พี่
เอา
What?
นะครับท่าให้ขายอะไรเนี่ย
ตามไปเลยจ้า
ตามไป ตามไปตามไปเอา ไก่ปี้ สิ เอา โอ้ย นะครับท่า เพื่อขายยังไงนี่
ตามไปเลยจ้า
ตามไป ตามไปยี่สิบบาท เอา
ใส่กล้องไปเลย
ไอ้กล้องดิ
เออ
ได้กล้องกล่อง
มีความอยากหยอกเอาเอาเอา เอา เฮ้ยก็ล้ามความสุขเล็กๆของเขาปวดปวด
ขาเนียนมาก
โอ้โอ้ โอ้ยมักหยอกอีหลีได้เพิ่นนี่แหม เอาเอาเอาขาขาเอาขาเหยียดเอาคันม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 ันค่ะมันอยู่คนเดียวเนี่ยเอากิ่งไปกิ่งมาโอ้ยกอลา เธอนี่ตลกอีหลีวะโอ้โอ้ ความคันไม่เคยปราณีใครพวนพวนเอาคันคัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคันนี้โอ้ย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 